ข้าวเงี้ยว หรือว่าตังเหนือฮ้องว่าข้าวกั๊นจิ๊นนะเจ้า เป็นอาหารเหนือแหมอย่างหนึ่งที่หลายคนชอบกิน วันนี้แม่ต้อมจะมาแป๋งให้พอนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะแป๋งข้าวเงี้ยวนะเจ้า อันนี้เป็นเลือดสดๆเนาะ เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอากั๊นกับใบจักไคร้นะเจ้า นะเจ้า กั๊นจนจะไข่อ่อนอย่างนี้แล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราก็จะเอากรอง กรองเลยนะเจ้า อ่า แม่ต้อมกั๊นเลือดไว้แล้วนะเจ้า ข้าวหนึ่งกิโล ข้าวที่หุงสุกแล้วนี่นะเจ้า หนึ่งกิโล ใส่หมูบดไป สามร้อยกรัมนะเจ้า แล้วก็ปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันหอยเนี่ย สามช้อนแกงอันนี้นะเจ้า ช้อนแกง ซีอิ๊วขาว สองช้อนแกงนะเจ้า ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ แม่ต้อมใช้ช้อนโต๊ะอันนี้นะเจ้า ช้อนโต๊ะมาตรฐาน ใส่ไปเลย แล้วก็ตัดรส เอาน้ำตาลตัดรสเหี่ยหนึ่งช้อนชานะเจ้า หนึ่งช้อนชามาตรฐาน เวลาคลุกเคล้าก็บ่ต้องบีบแห้งนะเจ้า กะเดียวข้าวมันจะแหลว ข้าวมันจะแหลว มันจะเป็น มันจะแบบเป็นเม็ดนะเจ้า ข้าวหุงที่เราเอามาใจนะเจ้า เราต้องหุงแบบจะลดปริมาณน้ำลงมาให้หน่อยนึง เพื่อมันแข็งกว่าปกติที่เรากินนะนะเจ้า ทยอยเติมเลือดนะเจ้า ปริมาณเลือดก็แล้วแต่ความเข้มข้นที่เราชอบนะเจ้า ถ้าเราใคร่ให้มันเข้มข้น เราก็ใส่หนักๆได้ ก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมใบตองนะเจ้า ไม่ต้องเอาตากแดดไว้ละ ก็เดี๋ยวเราก็เจ็ดตองแล้วก็เอามาห่อนะเจ้า ฉีกตองก่อนนะเจ้า ตัดหัวตัดท้าย อย่างนี้นะเจ้า เอาประกบกันอย่างนี้นะเจ้า แล้วก็เวลาห่อ ฮื้อทะแยงห่ออย่างนี้นะเจ้า ทะแยงห่อเพื่อบ่ฮื้อตองแตก บัดนี้แม่ต้อมตั้งหม้อนึ่งไว้แล้วนะเจ้า อ่า น้ำเดือดแล้ว นึ่งเลย ละละฮ้อน ร้อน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  เราจะนึ่งสามสิบนาทีนะเจ้า เราจะเจียวกระเทียมนะเจ้า ใส่เกลือป่นไปหน่อยนะเจ้า เวลาเจียวกระเทียม อ่า เหลืองมาอีปอแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวมันจะเหลืองต่ออยู่ อ้าว พอแล้ว ครบสามสิบนาทีแล้วนะเจ้า ปึ๊บ เรียบร้อย เวลากินนะเจ้าเปิ้นก็จะกินกับ บะแตงนะเจ้า หอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่ก็ได้นะเจ้า ผักป้อม พริกทอดนะเจ้า แล้วก็ที่สำคัญคือต้อง นี่เลย กระเทียมเจียวกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะเจ้า อ่า ราดลงไปอย่างนี้เลยนะเจ้า ไข่ตี้บ่ชอบน้ำมันนะเจ้า จะกิน จะใส่แค่กระเทียมเจียวก็ได้นะเจ้า อ่า ได้เวลาชิมแล้วนะเจ้า พริกทอดนี่ไม่ต้องมากินเพราะว่า มันเผ็ดนะเจ้า อืม ลำ ต้องกินกับบะแตง หอมแดงตัว เวลาเราทำขายนะเจ้า ก็จะเอาไม้ออกนะเจ้า เอาไม้จิ้มฟันออกแล้วก็หนังยางที่เราเอามัดถุงอันนี้นะเจ้า อันนี้ก็จะมีหอมแดง แล้วก็มี บะแตงเนาะ แล้วก็ถุงนี้ก็จะเป็น กระเทียมเจียวกับน้ำมันเจียวนะเจ้า แล้วก็พริกทอด เนี่ยเจ้า ต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะเจ้า ต้นทุนรวมค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แป้งข้าวเงี้ยวได้ สิบเจ็ด ห่อนะเจ้า ตกต้นทุนห่อละ เจ็ด บาทเจ้า เอาลองไปทำกินทำขายกันดูนะเจ้า รับรองว่าสูตรนี้ลำแน่นอนนะเจ้า ไปลืมกดติดตามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมไว้ตัวนะเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า